เอาใหม่เอาใหม่ Det kan ikke noget. Det kan ikke sige noget. Ja.
Vi skal have en tredjedel af vores
เหมือนฝรั่ง ต้มแล้วนี่ ก็ เรื่อง 5 กรัม ใส่ลงไปเลยถ้าใครมียีสต์สดก็ ผสมมันกับน้ำ เอาแค่นี้แหละค่ะขี้เกียจ นะเพราะเดี๋ยวเราก็เอาไปปั้นแล้วก็มา นี่เลยสองคน ครัวบ้านนุชครัวบ้านนุชมัน เล็กพื้นที่จำกัดครัวไม่เล็กค่ะแต่โต๊ะมันเล็กโต๊ะทำอาหารนั้นไม่ได้กว้างก็เลย แคบสักนิดหนึ่ง โอเคน้ำมันเราก็เริ่มได้ที่แล้ว อารมณ์เหมือนทอดปลาท่องโก๋เหมือนกันเนาะ เอาแป้งลง ให้น้ำมันมันแรงมากค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้ จาน บ้านทอดกระเทียม โอ้กระเทียม เกลือ พริกไทยเนาะอันนี้แบบ ซื้อมาจากเยอรมัน ปาปริก้า เอาจะเอาไว้โรยหน้า จบ LANGOS ของเรา ที่ทำไว้ ครีมเฟสค่ะ ป้ายไปเลย ขนมปังอันเนี้ยมันก็ ว่านะเหมือนไหมเหมือนอัน ปาท่องโก๋เราอะ เมนูปาท่องโก๋ฝรั่งแล้ว สบายใจ ตามสบายใจเหมือนแม่ครัวก็ตามสบายใจแม่ครัวนี่ ก็ เบคอนที่ผัดไว้กับ โป๊ะโป๊ะ มีความล้น ก็แบ่งใส่กันนั่นแหละ มาดูดิโอ้ลืมไปจะใส่ เนยแข็งก็ได้นะ เอาเนยแข็งมาใส่ให้ดูด้วย ก็ชอบ ก้าหาสุดท้ายปาปริก้า เลย เพื่อสีสวยงามน้ำมัน พริกเผามันใช่ไหมเนี่ยกับอาหารฝรั่ง แต่แม่ครัวสบายใจอย่างนี้ชอบ จะใส่เอาช้อนเก่าเลยแหละ ให้มันเป็นสีหน่อย งาม อุ้ยเกือบหล่น เนอะ มา อ้วนแวสกูเด้อ